ขันธ์ห้าเป็นที่ตั้ง ของมรรคของผลของพระนิพพาน มารวมมันนี่หมด ที่จะได้มรรคได้ผลได้พระนิพพานก็มาตั้งอยู่ในขันธ์ห้านี่แหละ จะขึ้นชั้นฟ้าสวรรค์ก็ มาตั้งขันธ์ห้าถ้าไม่มีขันธ์ห้าแล้ว ทำอะไรก็ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ ตั้งขันธ์ห้าลงแล้วนั้น ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง จะทำสมาธิก็ได้ ฌานสมาธิสมาบัติ หรือจะเจริญวิปัสสนาก็ลงขันธ์ห้านี่ทั้งนั้น นอกจากขันธ์ห้านั้นมีอะไรทั้งหมด ธรรมทั้งหลายที่ท่านเทศนาไว้มากมาย ก็ล้วนแต่ออกมาจากขันธ์ห้านี่ทั้งหมด ขันธ์ห้าคือรูปกับนาม รูปขันธ์ รูปที่เห็นด้วยตาแล้วนี่แหละ นามได้แก่เวทนา ความทุกข์ ความเจ็บความปวด หรือความสุขสบายกายสบายจิต หรือความเฉยเฉย นี่เรียกว่าอุเบกขา แท้ที่จริงก็ความสุขนั่นแหละ ความสุขอย่างยอดเยี่ยม เรียกว่าอุเบกขาเนี่ย มันเรียกว่าเวทนา สัญญาคือความจดจำ สิ่งที่ ได้พบได้ผ่านได้ประสบพบผ่านมาจดจำไว้โน้มนานแสนนาน บางทีโดยไม่รู้สึกตัว ก็โผล่ขึ้นมา ที่เรียกอตีตสญาณอนาคตญาณ อตีตสญาณนั่นคือหมายความว่าระลึกชาติหนหลังเก่าได้นั้น คือว่าสัญญาเก่าแก่ แต่หลายภพหลายชาติมาแล้ว ยังติดตามตัวของเราอยู่ อตีตญาณอนาคตญาณนั่นคืออนาคต ความรู้ในอนาคตว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นสิ่งนี้จะมีขึ้นในข้างหน้าวันหน้า นั่นเป็นสังขาร มันปรุงมันแต่งขึ้นมาในตัว มันไม่ใช่เวทนา นั่นเรียกว่าสัญญาความจดจำได้ สังขารความปรุงความแต่งในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ปรุงแต่งคิดจะทำการทำงาน ประกอบอาชีพหรือสิ่งต่างๆ ประดิษฐ์คิดขึ้นมา แล้วก็ทำตามเรียกว่าสังขารถึงไม่ทำตาม มันคิดนึกมันปรุงมันแต่งกันนั่นแหละ มันเป็นตัวสังขาร สังขารนี่มันแต่งกระทั่ง ให้เกิดภพเกิดชาติ โดยที่เราไม่ตั้งใจ สังขารนั้นลึกซึ้งที่สุด แต่งให้เป็น ภพเป็นชาติ ขึ้นมาก็ได้ ถ้ายังมีแต่งอยู่ตราบใดได้ก็ ยังไม่พ้นจากภพจากชาติตราบนั้น เรามาเกิดไม่ได้คิดนึกว่าจะมาเกิดจะมาปรุงมาแต่งเอาเอง ยังได้มาเกิด วิญญาณคือความรู้สึกตัว ความรู้สึกขั้นแรก พอประสบ รูปตาประสบกับรูปเห็นขึ้นมาเรียกว่าเห็น ก็เห็นจะรู้สึกว่าเห็นเท่านั้น หายไปสัญญาเท่านั้นไอ้วิญญาณเท่านั้น แล้วก็สัญญาเข้ามาแทนที่สังขารเข้ามาปรุงมาแต่งแทนที่เรื่อยไปแล้ว วิญญาณคือมีแต่ความรู้สึกเท่านั้นน่ะ ไม่ทราบว่าดีว่าชั่วว่าหยาบว่าละเอียดอะไรแล้ว ท่านอุปมาเปรียบเหมือนกับ คนไปดู ทองคำ คนที่เห็นว่าทองคำเท่านั้นน่ะ แต่ไม่รู้จักว่าทองคำ น้ำเท่าไหร่ ไม่ทราบว่า 90% หรือ 100% ก็ไม่ทราบ หรือแต่เป็นทองแก้ก็ไม่ทราบ แต่ว่าเข้าใจว่าทอง อันนั้นแหละ เรียกว่าวิญญาณไอ้เรียกว่าวิญญาณ วิญญาณในสังขาร แต่วิญญาณอีกในหนึ่ง ซึ่งลึกซึ้งเข้าไปกว่านั้นอีก ประมวลเอาหมด ทั้งขันธ์ห้าแล้วนะเอาไว้ในพร้อมหมด คือวิญญาณปฏิสนธิ ประมวลเอารูปเอาเวทนาสัญญาสังขารไว้หมดในนั้นหมดเลย คือมันไม่ประมวลเอามันก็ไม่ได้มาเกิดมาเป็นคนนะสิ ประมวลเอารวมเข้ามาในที่เดียวนั้นหมด จึงได้มาเกิดมาเป็นคน อันนั้นเป็นตัววิญญาณปฏิสนธิวิญญาณ ท่านอุปมารูปไว้ คราวนี้ว่าถึงรูปก่อน รูปแปลว่าสลายแปลว่า มีอันแปรปรวนไปธรรมดา จะต้องแตกต้องสลาย นั่นเรียกว่ารูป รูปก็คือลบนั่นแหละ มาจากลบนั่นแหละ ในคำบาลีที่ว่า เอาอุเป็นโอเอาโอเป็นอวะแปลว่าลบ ถ้าเหมือนเขาเขียนกระดานดำ เขียนแล้วต้องลบฉะนั้นเหมือนกัน รูปเกิดขึ้นมาต้องดับศูนย์ มีอันดับศูนย์เป็นธรรมดา ไม่เที่ยงมั่นถาวร อันนั้นเรียกว่ารูป มันดับมันสูญไปทุกวันทุกวัน มันแปรปรวนไปทุกวัน รูปเกิดขึ้นมาแล้วนั้น นี่อันแปรปรวนไปโดยประการต่างๆอย่างนั้น เวทนาเกิดจากนี่แหละเกิดจากรูปไปซะก่อน เจ็บปวดเมื่อย โน่นนี่แข้งขาอวัยวะทุกสิ้นทุกส่วน มันก็ที่รูปนี่ทั้งนั้น ถ้ามีรูปมันก็ไม่มีเจ็บมีปวดอะไรหรอก รูปจึงเป็นบ่อเกิด ของเวทนา เป็นบ่อเกิดของความไม่สบายเป็นบ่อเกิดของเจ็บของการเจ็บการป่วย ผู้ซึ่งได้รูปมาแล้ว จำเป็นจะต้องพยาบาลรักษา ดังเคยอธิบายฟังว่า รูปนั่นน่ะ มันมีหลายเรื่องหลายอย่างที่จะต้องอธิบาย ที่เรียกว่า จตุสัจจักกังนวทวารัง จตุจักกังนั่นแปลว่าจักสี่ คืออิริยาบถสี่นั่นเอง ยืนเดินนั่งนอน จักทั้งสี่นี้ต้อง หมุนเวียนอยู่อย่างนั้นต้องทำอยู่อย่างทำงานอยู่อย่างนั้น นวทวารังมีทวารเก้า ตาสองหูสองจมูกอันหนึ่ง จมูกสองปากอันหนึ่ง ทวารหนักทวารเบารวมกันไป เป็นเก้า สิ่งทั้งหลายเหล่านี้นั่น อุคาลันตังปะคาลันตังไหลออกไหลเข้าอยู่ ตลอดเวลา คือ อย่างตาสิ อย่างตาอย่างนี้นะ มันไหลเข้ามาก็คือ รูปมันเองไหลเข้ามา แล้วก็ดับลงไป เสียงกลิ่นรสไอ้ จมูกลิ้นกายเหมือนกัน ทวารปาก ที่เรียกว่าคลันตังปะคลันตังมันไหลเข้าไหลออก คือปากของคนเรานะมันต้อง ไม่มีที่เข้าหรอกไม่มีทั้งอื่นนอกจากปากแล้ว ไหลเข้าไป ทุกวันทุกคืนไหลเข้าไป ไม่อันใดก็อันหนึ่งนะ เช่นข้าวน้ำอาหารการกิน ทุกชิ้นทุกส่วน ต้องเข้าไปช่องนี้ทั้งนั้น แล้วก็ไหลออกไปทวาร ทางทวารหนัก เหมือนกันกับ ไอ้น้ำในทะเล หรือเหมือนกับน้ำในแม่โขง เขาทิ้งอะไรลงข้างบนในจอมมันก็ไหลไปพุ่นดิบลงไปข้างล่าง ท่านจะว่าอุคารันตังอุคารันตังไหลออกไหลเข้าไหลออกอยู่อย่างนั้น ถ้าไม่ไหลออกมันก็ทุกขเวทนาเกิดขึ้นมาอีกแล้ว ถ้าไม่ไหลเข้าก็ทุกขเวทนาก็ ครอบงำอีกแล้ว ก็ต้องไหลออกไหลเข้าอย่างนั้นล่ำไป แล้วเป็นตัวของใครละกัน อย่างของไหลออกไหลเข้ากันนั่นนะมันไหลอยู่ในอย่างนั้นอยู่ล่ำไป มันเป็นของใครเป็นตัวของใครละกัน ไม่ทราบว่าตัวของใครไม่ทราบว่าอะไรเป็นอะไร แต่ไหลออกไหลเข้าอย่างนั้น มันหลายอย่างหลายเรื่องรูป ที่จะอธิบายมากมายเหลือเกิน จึงว่ามันมีครบหมดในที่นั้น แต่พิจารณาให้เป็นวิปัสสนามันก็ถูก แต่พิจารณาให้เป็นสมถะก็ได้ คือพิจารณาเป็นสมถะนั้น พิจารณารวมมือที่นี่ ให้กำหนดออกกายนี่เป็นอารมณ์ ไม่ให้ออกจากกาย จิตมันสงบไปที่กายเหมือนกัน รวมกันที่กายนั่นเองมันไม่ไปที่อื่น อยู่ด้วยความสงบ พิจารณาวิปัสสนามันก็ อาการที่แยกออกไปด้วยประการต่างๆเห็นไม่ใช่ตนใช่ตัว เป็นแต่สักว่า สิ่งหนึ่งซึ่ง ไหลเข้าไหลออกอยู่อย่างนั้น มันเรียกวิปัสสนา มันเห็นแจ้งไปจากอย่างนั้นเนี่ยเห็นชัดด้วยใจจริงๆทางภายนอกก็เห็นภายในก็เห็นภายนอกเราดูก็เห็นอย่างนั้นมันเป็นจริงอย่างนั้น ภายในก็ชัดเจนมา เนี่ยเรียกถึงรูปเรียกว่ารูป เป็นบ่อเกิด ของเวทนาทั้งปวงหมด ต้องเกิดจากรูป นี่เป็นต้นเหตุ เมื่อรูปเจ็บปวดเมื่อรูปไม่สบายมันก็กระทบกระเทือนทางใจ เพราะใจผู้ครอง เราอยู่บ้านอยู่เรือนมันรั่วมัน ฝนตกมันรั่วมันก็ต้องเปียกถึง สิ่งของหรือตัวของตนของคนนั้นอยู่ไหนนั่นเอง เหตุนั้นจึงว่า กายนี่จึงเป็นบ่อเกิดของเวทนา เวทนาคราวนี้ มารีจิรูปมาสัญญา ไอ เวทนาพระปรูปมา ท่านอุปมาเปรียบเหมือนเวทนาเปรียบเหมือนคลื่นกระทบ ฝั่ง คลื่นนะเป็นรูปมากระทบฝั่งแล้วก็หายสลายไป เวทนาที่มันเกิดขึ้นมาความสุขก็ดีทุกข์ก็ดี มันเกิดขึ้นมาประเดี๋ยวประดาวก็หายไป ประเดี๋ยวประดาวก็หายไป อันนั้นก็ไม่ใช่ตัวของเราไม่ใช่ของใครทั้งหมด สุขทุกข์ก็ทั้งมีอยู่ในโลกอันนี้ มันหายไม่ทราบไปตั้งอยู่ไหน มันมาไม่ทราบมาจากไหน พ่อแม่พี่น้องญาติวงศ์ตระกูลของมันอยู่ไหนก็ไม่ทราบเวทนา มันมากระทบ ด้วยใจนี่แหละไปยึดเอา กระทบแล้วใจนี่ไปยึด ก็เลยเกิด เวทนาขึ้นมา ถ้าจะอยู่นานก็เพราะยึดนาน มันอยู่ไม่นานก็เพราะยึดไม่นานปล่อยทิ้งไป เมื่อ ไม่เกิด มันเกิดมันกระทบก็ไม่ยึดมันก็หมดเรื่องกันไป นั่นเรียกว่า ไม่เกิดขึ้น เวทนาเปรียบมันก็คลื่น กระทบฝั่ง สัญญาเปรียบเหมือนกับ พยับแดด นรีจิรูปมาสัญญา เรามองดูแดด ไกลๆเวลาแดดร้อนๆเป็นยิบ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 เป็นตนเป็นตัว รูปร่าง เวลาเดินเข้าไปใกล้ๆหายหมด เดินเข้าไปใกล้มันไปอยู่โน้นข้างหน้า มันยิบแยบยิบแยบแยบอยู่อย่างนั้น สัญญาคือ เราไปจดจำนั่นนี่ต่างๆ ไม่มีตนมีตัว จริงแล้วไปจำอยู่ที่ใจของเราที่ต่างหาก ของนั้นไม่มีหรอก จึงว่าเป็นเหมือนกับมี ไม่มีเหมือนกับมี ถ้าใจเราไปยึดถ้าใจเราไปไม่ไปตกไปแต่ง มันก็ไม่มีอะไร ความจำก็ไม่มีอะไร จำว่านั้นว่านี่ว่าดีวิเศษวิโสงั้นอย่างนี้ว่าหญิงว่าชายว่าผู้ว่าคนอะไรต่างๆ ไปยึดเอาต่างหาก แต่แท้จริงไม่มีอะไร จึงว่ามันยากคนเรา ถ้ามีสัญญาอยู่ตราบใดจะต้องรักษาอยู่ตราบนั้น ซึ่งจะให้มันติด เมื่อมันไม่ติดมันก็ไม่มี ทำยังไงมันจะไม่ติด มันปรากฏอยู่นั้นเห็นอยู่อย่างนั้น มันสิ่งที่ไม่ติดมันสำคัญตรงนั้น ท่านเปรียบเหมือนกับไฟยับแดด วิญญาณนั้น มาโยปวิญญาณัง วิญญาณเนี่ยเป็นมายา หลอกลวงด้วยประการต่างๆ อย่างที่อธิบายให้ฟังแล้ววิญญาณในสังขาร รู้ทั้งตา รู้แล้วก็หายวับไป รู้ทั้งหูทั้งจมูกลิ้นทั้งกาย รู้ขึ้นมาแล้วหายไป สิ่งอื่นมาแทน คือสัญญา สังขารมาแทน แต่วิญญาณนั้นรู้แล้วก็หายไปหายไป ไม่ทราบไปอยู่ไหน มันโผล่โน้นโผล่นี้ปรากฏโน้นปรากฏนี้ตัววิญญาณนั้น หลอกลวงให้ ดิ้นรนรุ่มหลงไปตาม แต่ตัวมันก็เป็นตัวของมันไม่เป็นตัวตนของตนอะไรสักอย่างเดียว ปรากฏโผล่แล้วก็หายไป นี่แหละขันธ์ห้า อยู่ในนี้หมดธรรมะทั้งปวง นอกเหนือจากขันธ์ห้าแล้วไม่มีอะไรธรรมะ พิจารณาขันธ์ห้านี่แหละ ให้มันเห็นตามเป็นจริงขันธ์ห้านี้ เกิดมาได้ขันธ์ห้า เราไม่รู้เรื่องของขันธ์ห้า มันยังคล้องในขันธ์ห้า จึงไปไม่พ้นจากขันธ์ห้าตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดในขันธ์ห้า พระพุทธเจ้าท่านรู้ขันธ์ห้า พระพุทธเจ้าสอนให้เห็นขันธ์ห้า ให้รู้เรื่องของขันธ์ห้า หน้าที่ของรูปมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น หน้าที่ของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น หน้าที่ของมัน ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใครทั้งหมด ท่านสอนให้รู้จักให้รู้เรื่อง ไม่ใช่สอนให้เอา มาเป็นตนเป็นตัวไม่ได้ มันยึดไม่ถือเป็นของเราไม่ได้ เป็นสักแต่ว่าขันธ์ พิจารณาเถิดพิจารณาไปตลอด ชีวิตชีวามันก็ไม่หมดสักที มันได้เกิดมีอยู่ในนั้นน่ะ หมดจากนี้ไปเกิดเรื่องอื่นหมดจากเรื่องอื่นไปเกิดเรื่องอื่น ลองคิดดูวันหนึ่งวันหนึ่ง เราอยู่ในที่เดียวนั่นน่ะ แต่มันไป108 พันประการเรื่อง มันเกิดขึ้น แต่มันก็ไม่ได้อะไร เรื่องทั้งหลายแล้วนะ พอหมดเรื่องแล้ววันแล้วแล้ววันแล้วคืนไปเท่านั้นน่ะ สิ่งพัวพันทั้งหลายหมดทั้งพวง มาเกี่ยวเนื่องถึงเรื่องตัวของเราทั้งนั้น ตัวของเราก็ไม่ใช่ตัวของเรา ที่เรียกว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็เป็นอนิจจังขันธ์ห้าก็เป็นทุกขังอนัตตา อย่างอธิบายมา เรียกว่าขันธ์ห้ารวมกันที่เดียวหมด เราได้ขันธ์ห้าได้ที่ว่าได้ของประเสริฐสูงสุด เราเป็นมนุษย์ยังมีขันธ์ห้าดีวิเศษแล้ว แต่หากว่าเราไม่มีปัญญาพิจารณา ขันธ์ห้ายังไม่เป็นประโยชน์ ถ้ามีปัญญาพิจารณาดังอธิบายมานี่ ขันธ์ห้าจะเป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่ทีเดียว พระพุทธเจ้าท่านสำเร็จมรรคผลนิพพานก็เพราะขันธ์ห้าพระเป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะพระองค์ได้ขันธ์ห้า สาวกทั้งหลายก็ได้ขันธ์ห้า ท่านจึงเอาขันธ์ห้าพิจารณาจนให้สำเร็จมรรคผลนิพพาน สูงที่สุดก็อยู่ในขันธ์ห้านี่ครับ ถ้าต่ำที่สุดเป็นโจรเป็นขโมย ที่ช่อที่โกงก็อยู่ในขันธ์ห้าเนี่ยนั้น ขันธ์ห้าจะไม่ได้อีก ขันธ์ห้าคือมนุษย์ของเราจะไม่ได้อีก จะต่ำลงไปเร็วไปกว่านี้อีก เป็นสัตว์เดรัจฉานในเปรตอสุรกาย ขันธ์ห้าถ้าตามเร็วสามไปกว่านี้ ถ้าทำดีคือก็มีศีลมีสมาธิมีปัญญา มีฌานสมาธิสมาบัติ จนกระทั่งถึงมรรคผลนิพพานก็ออกไปจากขันธ์ห้านี้มีขันธ์ห้านี้ทั้งนั้น เอาละอธิบายเพียงแค่นี้อธิบายเพียงแค่นี้อธิบาย